อ่าสวัสดีนะครับป หก นะครับ วันนี้เป็นงานครั้งที่ สามสิบเก้า นะครับ แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบสี่ นะครับอ่างานวันนี้มีทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ สิบ ข้อ เดี๋ยวครูแบงค์จะยกตัวอย่างให้ดูสัก สอง ข้อเนาะอ่านะครับ วันนี้นะครับเป็นการหารนะครับเศษส่วนนะครับอ่าการหารเศษส่วนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะหารยังไงนะครับอ่าครูแบงค์จะยกตัวอย่างข้อหนึ่งกับข้อสองแล้วกันนะครับ ข้อหนึ่งนะครับเห็นไหมครับจำนวนเต็มสามหารด้วยหนึ่งส่วนสองนะครับอ้าวครูแบงค์จำนวนเต็มสามหารด้วยหนึ่งส่วนสองเราจะหารยังไงล่ะครับ มันไม่มีไม่มีเศษส่วนเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวจะพาทำนะครับ อันดับแรกนักเรียนก็เขียนโจทย์มาก่อนครับสามนะครับอ่ะจำนวนเต็มสามจำนวนเต็มสามจริงๆแล้วมันก็คือส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมครับเด็กๆอ่าส่วนเป็นหนึ่งผมแบงค์ปรับฟอนต์ก่อนนะครับสามจริงๆแล้วส่วนเป็นหนึ่งนะครับอ่าส่วนเป็นหนึ่งหารนะครับอ่าหารแบงค์เติมก่อนนะครับ เครื่องหมายหารมันเขียนลำบากนะครับ แป๊บนึงนะอ่าแป๊บนึงนะปรับเส้นก่อนอ่าหารอย่างนี้ครับจะเศษสามส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ หมายความเศษสามเอาใหม่นะครับจำนวนเต็มสามส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอ่าสามส่วนหนึ่งนักเรียนก็เขียนอย่างนี้นะครับสามจริงๆแล้วมันมีส่วนเป็นหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ครูแบงค์เขียนให้ดูนะเป็นสามส่วนหนึ่งอย่างนี้นะครับ ต่อไปคูณหารกับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ นักเรียนก็ใส่ไปครับเศษหนึ่งส่วนสองอ่าอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับเมื่อเราเจอเครื่องหมายหารเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอะไรครับ คูณอ่าพอเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณเสร็จปุ๊บนักเรียนก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมครับสามส่วนหนึ่งนักเรียนก็ลอกมาเหมือนเดิมอ่าคราวนี้ต่อไปครูแบงค์จะเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วนะครับอ่าจำได้ไหมครับเครื่องหมายหารพอเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเสร็จปุ๊บกลายเป็นคูณใช่ไหมครับกลับเศษเป็นส่วนตัวด้านบนก็อยู่ด้านล่างตัวด้านล่างก็อยู่ด้านบนนะครับอ่าตัวหน้าไม่ต้องกลับนะตัวหน้าไม่ต้องกลับหลังเครื่องหมายหารนะครับ เราถึงจะกลับครับกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะครับหรือว่าเอาตัวล่างไว้บนตัวบนไว้ล่างนะครับอ่ะในที่นี้นะครับเห็นไหมต่อไปเป็นเครื่องหมายหารแล้วครูแบงค์เปลี่ยนเครื่องหมายแล้วครับอ่ะเปลี่ยนเป็นคูณพอเป็นคูณเสร็จปุ๊บจากสองมันอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับก็ย้ายขึ้นไปด้านบนครับอ่าหนึ่งมันอยู่ด้านบนก็ย้ายลงมาด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับเมื่อเราเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ หลังจากนั้นทำไงต่อครับ ถ้าเกิดมันตัดได้ตัดครับ แต่ในที่นี้มันตัดไม่ได้นักเรียนก็จับคูณปกติครับอ่ะจับคูณครับสามคูณสองได้เท่าไหร่ครับอ่าสามคูณสองได้หกครับหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งครับอ่าได้หนึ่งตามจริงหกส่วนหนึ่งเราไม่นิยมเขียนเนาะอ่าเราจะนิยมเขียนแค่หกใช่ไหมครับ เขียนแค่หกแค่นี้เองนะครับ นักเรียนก็ตอบแค่หกนะครับ เวลานั้นนักเรียนก็ตอบแบงค์ด้วยอ่าตอบนะครับ ตอบแล้วก็หกนะครับ ประมาณนี้นะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยเนาะตอบสองเส้นนะครับ ต่อไปนะครับเราไปดูกันข้อที่ข้อไหนดีอ่ะข้อสองนักเรียนน่าจะพอทำได้มั้งครูแบงค์ว่า เดี๋ยวครูแบงค์ขอดูก่อนนะ ข้อไหนยากนะ อ่ะข้ออื่นก็มีตัวเศษส่วนให้เราแล้วนะครับนักเรียนก็ทำปกตินะ ต่อไปครูแบงค์ขอข้อที่ อืมข้อที่สองก็แล้วกันอ่ะข้อที่สองก็แล้วกันนะครับ หกใช่ไหมครับหกจริงๆแล้วส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมเด็กๆอ่าครูแบงค์บอกไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้หกส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็มาเขียนครับหกอ่าหกส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ ต่อไปเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณครับเอ้ยยังไม่ยังไม่เปลี่ยนนะครับยังไม่เปลี่ยนอ่าเอาใหม่นะเราลอกโจทย์ก่อนนะครับ เศษหก จำนวนเต็มหกใช่ไหมครับอ่าหกก็คือหกส่วนหนึ่งนั่นแหละอ่าหกส่วนหนึ่ง ต่อมาเครื่องหมายหาร อ่าหาร หารด้วยเท่าไหร่ครับหารด้วยสองส่วนสามนักเรียนก็ลอกโจทย์มาก่อนครับสองส่วนสามนะครับ อ่าสองส่วนสาม ต่อไปเท่ากับนะครับเท่ากับ อ่าเท่ากับก็ใส่มาครับ จำนวนเต็มหกนักเรียนก็ใส่มาเหมือนเดิมครับหกส่วนหนึ่ง อ่าหกส่วนหนึ่ง คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะทำไงครับ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วอ่าหลังจากที่เราลอกโจทย์มาใช่ไหมครับหกจริงๆแล้วมันคือหกส่วนหนึ่งเห็นไหมครับหารด้วย เศษสองส่วนสามคราวนี้เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายจากหารเป็นคูณ อ่าเปลี่ยนเครื่องหมายจากหารเป็นคูณเราก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษครับสามมันอยู่ด้านล่างก็ย้ายขึ้นไปด้านบนครับ สองมันอยู่ด้านบนก็ย้ายลงมาด้านล่างเห็นไหมครับอ่าย้ายลงมาแบบนี้นะ ต่อไปเรามาดูครับตัวไหนที่มันตัดกันได้หรือว่ามันหารกันได้ใช่ไหมครับ ในที่นี้ก็คือเป็นเลขอะไรครับเลขหกไงเห็นไหมครับเลขหกกับเลขสองมันหารได้ อ่าเลขหกกับเลขสองมันหารได้ใช่ไหมครับ สุขคูณแม่ไหนครับที่สามารถหารสองแล้วก็หารหกได้นะครับ อ่าแม่สองนะ ครูแบงค์เลือกแม่สองมาตัดนะครับเพราะฉะนั้นสองอะไรได้สองครับสอง หนึ่ง สองอะไรได้หกครับเอาสองมาหารนะครับสองอะไรได้สอง สอง หนึ่งใช่ไหมครับสองอะไรได้หกครับสอง สาม อ่าสอง สามเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหลือเศษสามส่วนหนึ่งแล้วคูณกับเศษสามส่วนหนึ่ง นะครับอ่ะนักเรียนก็จับคูณเลยนะครับหรือจะเขียนใหม่ก่อนก็ได้ แต่ครูแบงค์ขอจับคูณเลยนะครับบรรทัดไม่พอเนาะ อ่ะจับคูณเลยครับสามคูณสามตัวด้านบนใช่ไหมครับได้เก้าอ่าได้เก้า เก้าส่วนจริงๆแล้วก็คือส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอ่าเก้าส่วนหนึ่งเราไม่นิยมเขียนเนาะเราจะนิยมเขียนแค่เก้าใช่ไหมครับนักเรียนก็มาตอบครับตอบเก้านะครับ อ่าตอบเก้าเป็นเด็กไทย ประมาณอย่างนี้นะครับอ่ะตอบประมาณนี้เนาะ เอาใหม่นะครับ หกจริงๆแล้วหกมันก็คือมีส่วนเป็นหนึ่งใช่ไหมครับอ่าหกส่วนหนึ่งหาร เศษสองส่วนสามพอเราพอเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณเสร็จปุ๊บครูแบงค์กลับเห็นไหมครับ กลับเอาตัวล่างไว้บนเอาตัวบนไว้ล่างใช่ไหมครับแล้วก็ตัดกันใช่ไหมครับตัดกันก็คือหาเลขมาหารนั่นแหละนะครับเลขไหนที่มันหารสองและหกได้ก็คือเลขสองใช่ไหมครับสองอะไรได้สอง สอง หนึ่ง สองอะไรได้หกครับสอง สาม หลังจากนั้นเราก็จับคูณกันปกติครับบนคูณบนล่างคูณล่างอ่าสามคูณสามก็ได้เก้าครับหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งครับก็เก้าส่วนหนึ่ง เก้าส่วนหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนเขาจะนิยมเขียนแค่เก้าตัวเดียวนะครับอ่ะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปก็ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะครับ อ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็น เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นอะไรครับ เป็นคูณ อ่า แล้วต่อไปก็ต้องกลับเศษเป็นส่วน ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมมันกลับกันเห็นไหมเออ เอาใหม่นะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน เอาพูดตามครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน อ่า น่าจะได้แล้วนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณเสร็จปุ๊บ นักเรียนก็กลับเศษเป็นส่วนครับ แล้วก็อันไหนตัดก็ได้ก็ตัดชั่วๆ อ่า แล้วที่เหลือก็จับคูณตอบนะครับ คราวนี้ครูแบงค์อธิบายก่อน ข้อที่สามทำไงครับ ก็คือห้าส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ นักเรียนก็ลอกโจทย์มาครับ เนี่ยเป็นห้าส่วนหนึ่ง แล้วนักเรียนก็กลับเอาหนึ่งไว้ด้านบนห้าไว้ด้านล่างใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับ เก้าส่วนหนึ่ง พอเปลี่ยนเครื่องหมายปุ๊บ นักเรียนก็กลับเอาหนึ่งไว้ด้านบนเอาเก้าไว้ด้านล่าง ใช่ไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ พอนักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมายนักเรียนก็กลับตัวนี้นะครับ พอนักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมายเสร็จนักเรียนก็กลับตัวนี้เลยเห็นไหมครับ ข้อ ข้อที่เหลือก็ตามทำตามปกติครับ ไม่มีปัญหาเห็นไหม เปลี่ยนเครื่องหมายเสร็จปุ๊บก็กลับครับ ยี่สิบเอ็ดไว้ด้านบน สิบเก้าไว้ด้านล่างเห็นไหมครับ เปลี่ยนเครื่องหมายปุ๊บก็กลับครับ ยี่สิบไว้ด้านบน หนึ่งไว้ด้านล่าง แล้วก็ตัดกันตอบนะ ปกตินะ อันนี้นะ นะครับ อ่ะ ครูแบงก์ก็ฝากภาระงานไว้เท่านี้นะครับ แบบฝึกหัดนะครับ หน้าห้าสิบสี่นะครับ อ่า เรื่องการหารนะครับ เศษส่วน การหารเศษส่วนก็คือ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะครับ อ่า พอกลับเศษเป็นส่วนเสร็จ อันไหนตัดได้ตัด เข้าใจไหมครับ แล้วก็ตอบแค่นั้นเองครับ ที่เหลือก็จับคูณกันตอบนะครับ เอาใหม่นะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนทันทีเลยนะครับ ห้ามลืมนะ อันไหนตัดได้ตัด อันไหนตัดไม่ได้ก็จับคูณกันตอบนะครับ อ่ะ สำหรับครูแบงก์ก็มีเท่านี้นะครับ ภาระงานนะครับ ก็ฝากนักเรียนนะครับ อย่าลืมทำงานนะครับ ส่งครูแบงค์ด้วยนะครับ แบบฝึกหัดหน้าห้าสิบสี่นะครับ อ่ะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทั้งหมดนะครับ สิบ ข้อนะครับ สิบ ข้อเป็นการหารเศษส่วนหมดเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ครูแบงค์ก็มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างสองข้อเนาะ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับ ในคาบต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูแบงค์ขอตัวลาแล้วนะครับ อ่า สวัสดีครับ อย่าลืมทำการบ้านส่งนะครับ บ๊ายบาย